เพื่อนเฮี้ยน เรื่องราวของเราเกิดขึ้นประมาณสามปีที่แล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่สุดสยอง แถมยังเคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ชื่อดังอีกด้วย เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนสนิทของเราเขาได้จมน้ำตายพร้อมกันสองคน วันนั้นเราก็เกือบไปเล่นน้ำด้วย แต่บังเอิญว่าต้องขนของย้ายบ้านช่วยแม่ พอประมาณหกโมงเย็น เพื่อนเราก็โทรมาด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่าเอกับบีจมน้ำตายแล้ว พอวันนี้เราก็รีบไปโรงเรียนแต่เช้า เพราะอยากรู้ว่าเพื่อนเราตายได้ยังไง บรรยากาศวันนั้นครึ้มจนน่ากลัว ทุกคนในห้องร้องไห้โฮ รวมถึงเราด้วย เพื่อนสองคนที่ตายคือเพื่อนสนิทที่เรารักมากที่สุด และเราไม่คิดว่าเพื่อนจะไปไวขนาดนี้ พอถึงตอนบ่ายสาม ครูก็นิมนต์พระมาที่โรงเรียน ช่วงที่เขาให้นั่งสมาธิ เราก็นึกถึงแต่หน้าเพื่อนสองคนที่ตายไป จนสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จู่ๆเราก็ได้ยินหลวงพ่อพูดขึ้นมาว่า มาหาเพื่อนหรือโยม วินาทีนั้นเราอดทนที่จะไม่ลืมตาเพราะกลัวครูด่า แต่หลวงพ่อท่านพูดมาว่าพวกเขาอยู่ใกล้เรามาก จากนั้นหลวงพ่อก็พูดต่อว่า ไม่ต้องร้องไห้โยม เพื่อนโยมทุกคนเขาต่างก็รักโยมทั้งนั้น วินาทีนั้นเราอดใจไม่ไหว เลยลืมตาดูว่าหลวงพ่อพูดกับใคร พอลืมตาขึ้นมาเราก็งง พอเราเห็นหลวงพ่อยืนพูดกับที่ว่างเปล่าข้างๆเราเหมือนท่านพูดอยู่คนเดียว เวลานั้นหลวงพ่อหันมาทางเราบอกเราว่าไม่มีอะไรหรอกโยม เพื่อนโยมเขาแค่อยากมาหาน่ะ พอได้ยินแบบนั้นทำเอาเราขนลุกซู่เลยทีเดียว พอเลิกเรียนเสร็จ เราและเพื่อนในห้องไปงานศพกัน พวกเราไปที่งานศพของเอก่อน เพราะงานศพของเอจัดสามวัน ส่วนงานศพของบีจัดเจ็ดวัน งานศพของเอเป็นไปอย่างปกติ แต่พอไปงานศพบีเราต้องตกใจเมื่อกรอบรูปหน้าศพมีคราบน้ำไหลออกมาไม่หยุด เพื่อนของเราสลับกันเช็ดก็ไม่หยุดไหล พอฟ้าเริ่มมืด เราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านเราอยู่ไกลมาก จึงตัดสินใจนั่งรถสองแถวกลับพร้อมกัน พวกเราทั้งหมดนั่งฝั่งเดียวกัน แต่คนที่นั่งฝั่งตรงข้าม กลับมองพวกเราด้วยสายตาแปลกๆ จนป้าคนหนึ่งทักบอกว่าเพื่อนหนูไม่สบายเหรอ พวกเราก็งง เราเลยบอกว่า ก็ปกติดีทุกคนนะคะ ป้าคนนั้นเลยทำหน้างงๆ แล้วพูดว่า คนนั้นไม่ใช่เพื่อนหนูเหรอ พวกเราก็มากองกันอยู่ท้ายรถ แล้วมองหน้ากันอึ้งๆทันที จนป้าคนนั้นลงไป พอวันต่อมา เราก็เอาเรื่องสองแถวไปเล่าให้ครูฟัง ครูเลยบอกว่าคงเป็นเพราะเพื่อนสองคนยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย เท่านั้นพวกเราน้ำตาคลอเบ้าทันที เพราะความสงสารเพื่อนจับใจ ยังมีหลายคนมาเล่าว่าเจอเพื่อนสองคนนี้ในห้องน้ำบ้าง ห้องสมุดบ้าง ขนาดคนขับรถสองแถวที่เรารู้จัก ยังบอกเลยว่าเคยเห็นเด็กผู้หญิงสองคนจูงมือกันขึ้นมาบนรถ แต่พอเสียงกดกริ่งจอดรถดัง กลับไม่มีใครอยู่บนรถเลย เรามาเจอกับตัวเองในวันหนึ่ง เนื่องจากบ้านเราไกล และติดธุระช่วยแม่ทำงาน จนไม่ได้ไปงานศพ เราอยู่บ้านเพียงคนเดียว เราก็อาบน้ำอยู่ ห้องน้ำของเรามันติดกับสวนหลังบ้าน เราได้ยินเสียงต้นไม้สั่น สั่นแรงมาก เราคิดว่าเป็นหมาของป้า เลยไม่สนใจ แต่มันเริ่มดังเหมือนจะหักให้ได้ เราก็เลยปีนขอบอ่างส่องดูที่ช่องลม ภาพตรงหน้าทำให้เราเกือบช็อกแทบตาย ภาพที่เราเห็นคือเพื่อนที่ตายอยู่ในสภาพบวมอืด อยู่บนต้นไม้ พร้อมกับเสียงลอยมาตามลม ว่าทำไมไม่ไปงานศพกู เราตะโกนลั่นด้วยเสียงตกใจสุดขีด ยกมือไหว้แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เราจะไป แล้วเพื่อนเราก็หายไป เรากลัวมาก วิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยตอนนั้น ความเฮี้ยนของเพื่อนเรายังไม่จบ วันที่เราไปเรียนพิเศษ เลิกเรียนก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนกลับบ้าน และตอนที่เรากลับบ้าน เราบังเอิญสวนกับเพื่อนผู้ชาย เราก็เลยแซวมันว่าไปไหนมาที่รัก ปกติเพื่อนเราคนนั้นมักจะเล่นด้วยตลอด แต่วันนั้นมันทำหน้าตกใจ แล้วรีบบิดมอเตอร์ไซค์ไปอย่างไว เราพูดกับเพื่อนว่ามันเป็นอะไรวะ ทำไมมันทำหน้าอย่างกับเห็นผี คืนนั้น เพื่อนผู้ชายที่เราแซวมันก็โทรมาหาเราและถามเราว่าวันนี้กลับบ้านยังไงกะว่าจะไปรับสักหน่อย เราตอบอย่างงงๆว่า ก็กลับกับเพื่อนอีกคนไงเรายังแซวนายอยู่เลยแต่นายก็รีบบิดหนีไป เพื่อนชายก็ตะโกนกลับทันทีว่าไม่จริง วันนี้เราโดนเอกับบีหลอกมา เราเห็นสองคนนั้นซ้อนท้ายรถเพื่อนอีกคน หน้าตาบวมอืดแถมหันมาเสยะยิ้มให้เราอีก เราตกใจ รถเกือบล้ม โคตรน่ากลัวเลย ตอนนั้นเราก็รีบตัดสายทันทีเพราะว่าเรากลัว ความเฮี้ยนของทั้งสอง พอมีหลายๆคนเจอเข้า ทางครอบครัว เอ กับ บี ก็นิมนต์พระให้ไปสวดเชิญวิญญาณทั้งสองคน ตรงจุดที่ทั้งสองคนจมน้ำตาย หลังจากนั้นมา เสียงร่ำลือว่าพบเห็นดวงวิญญาณทั้งสองคน ก็เริ่มซาลงจนเงียบหายไปในที่สุด
ไม่อยากพลาดเรื่องแปลก เรื่องเล่าตำนานลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วย